สวัสดีครับคุณผู้ชม คลิปนี้นะครับเราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของกฎกระทรวงกำหนดทรัพย์สินที่ได้รับการยกเว้นจากการจัดเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างฉบับที่ 3 พุทธศักราช 2567 ซึ่งเป็นฉบับล่าสุดนะครับ ประกาศในราชกิจจานุเบกษา 27 ธันวาคม 2567 เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าในฉบับนี้เนี่ยเป็นการแก้ไขเพิ่มเติมในเรื่องใดนะครับ แล้วก็มีความจำเป็นมีเหตุผลอย่างไร ตรงนี้นะครับ กฎกระทรวงฉบับนี้ในข้อ1เนี่ยเขาให้ใช้บังคับตั้งแต่ 1 มกราคม 2568 เป็นต้นไป ก็คือเนี่ยในช่วง ต้นปี 68 เลยนะครับ ปีใหม่นี้นะครับ 1 มกราคม 2568 ข้อ 2 ให้ยกเลิก ความในบทนิยามคำว่าทางรถไฟฟ้าในวงเล็บ 4 แห่งกฎกระทรวงกำหนดทรัพย์สิน ที่ได้รับการยกเว้นจากการจัดเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง พ.ศ. 2562 และให้ใช้ความต่อไปนี้แทน คำว่าทางรถไฟฟ้าเนี่ย เขาให้หมายความว่า รางหรือทางสำหรับรถไฟฟ้าแล่นโดยเฉพาะ ไม่ว่าจะจัดสร้างในระดับพื้นดิน เหนือหรือใต้พื้นดินหรือพื้นน้ำหรือผ่านไปในอาคารหรือสิ่งปลูกสร้างใดๆ และก็ให้หมายความรวมถึงเขตทางไหล่ทางทางเท้าทางออกฉุกเฉินอุโมงค์สะพานทางยกระดับเขื่อนกั้นน้ำท่อหรือทางระบายน้ำท่อหรือ ทางระบายอากาศกำแพงกันดินรั้วเขต หลักระยะห้องอุปกรณ์ อาณัติสัญญาณภายในสถานีห้องควบคุมระบบบังคับสัมพันธ์ ภายในสถานีห้องอุปกรณ์สื่อสารภายในสถานีและชานชาลาสถานีเฉพาะพื้นที่บริเวณที่ผู้โดยสารรอเพื่อขึ้นหรือลงจากรถไฟฟ้าด้วย ตรงนี้เป็นการกำหนดทรัพย์สินที่ได้รับการยกเว้นการจัดเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างฉบับที่ 3 พ.ศ. 2567 ทีนี้เรามาดูเหตุผลนะครับเหตุผลในการประกาศใช้กฎกระทรวงฉบับนี้ก็คือ โดยที่เป็นการสมควรแก้ไขเพิ่มเติมบทนิยามคำว่าทางรถไฟฟ้าให้ครอบคลุมถึงที่ดินและสิ่งปลูกสร้างที่ใช้เป็นทางรถไฟฟ้า ซึ่งใช้ในกิจการของการรถไฟฟ้าโดยตรงเพื่อเป็นการบรรเทาภาระภาษีและก็สอดคล้องกับกิจการขนส่งทางรางประเภทอื่นจึงจำเป็นจะต้องออกกฎกระทรวงฉบับนี้นะครับก็เริ่มใช้ตั้งแต่ 1 มกราคม 2568 เป็นต้นไปนะครับ